สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาชมอยู่ดีกินแซ่บครับวันนี้จะเป็นช่วงของการเดินทางจากน้ำตกบันซกไปที่ตัวเมืองเกาบังนะครับก็อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นเส้นทางต่างๆที่แอดมินผ่านไปนะครับ
ออกมาจากน้ำตกประมาณ ห้าหก กิโลเมตรนะครับ ก็ มาเจอกังหันวิทย์น้ำนะครับ แต่ว่ามีแค่สองอันนะครับนิดเดียว ก็ยังใช้ประโยชน์ได้นะครับ ไปแวะดูนะครับก็เป็นจุดชมวิวที่พี่น้อง ชาวเวียดนามก็ถ้าผ่านมาก็จะแวะมานะครับ ผมคงไม่ลงนะครับ เพราะว่าจะรีบ เดินทางต่อไป เอ่อ เข้าไปในเกาบังนะครับ แล้วก็จะไปฮาซางต่อ ไปฮาซางนั้นยังอีกไกลนะฮะสามร้อยกว่าน่าจะได้ เพราะว่าที่แรกผมคิดว่าประมาณจากนี้ไป เอ่อ เกาบังแค่ สี่สิบเอ่อสี่สิบห้าสิบกิโลเมตรแต่มันแปดสิบกว่านะครับ เพราะว่าเข้าไปถึงจุงแข็งตัวอำเภอก็ ยี่สิบ ห้ากิโลนะครับ ไปจากนั้นไปอีกสัก ห้าสิบกิโลนิดๆนะครับ เวิ้งนี้นะครับผมถ้าน้ำไม่ลึกก็คง เป็นบ้านเราคงมีเด็กมากระโดดน้ำเล่นนะครับ ถ้าสมัยผมเด็กๆก็อย่างนี้ก็คงเล่นทั้งวันเลย นี่นะครับ ตอนนี้นะครับผมออกมาจาก น้ำตกบันซกนะครับ แล้วก็ เข้ามาถึงจุงแข็งนะครับ ยี่สิบห้า กิโลเมตรโดยประมาณครับ ก็ ใช้เวลาอยู่ สามสิบ นาทีนะครับ วันนี้รถเบาบางนะ มีแต่รถเข้านะครับ เพราะว่า วันเป็นวันหยุดของพี่น้องทางเวียดนามนะครับ ก็เป็น ส่วนใหญ่ก็จะเข้าไปเที่ยวกันที่น้ำตก อันนี้คือเป็นทางที่ตัด เลี่ยงเมืองของอำเภอจุงแข็งนะครับ อันนี้เส้นทางนี้ตัดไป ผมจะไปที่เกาบังนะครับ ไปอีกห้าสิบกิโลนะครับ แล้วก็จะไปหา แลกเงินนะครับ เกาบังหกสิบกิโลเมตรนะครับ ดูจากป้ายนี้ ตัวอำเภอนั้นเมื่อกี้ต้องไปอีกด้านหนึ่งนะครับ เส้นเส้นหนึ่งแยกออกไป เมื่อกี้ถ้าจะไปก็ต้อง ตัวในตัวเมืองของอำเภอเองก็ต้องเลี้ยวขวานะครับเมื่อกี้ จุงแข็งนั้นเป็นพี่น้องเกินไตกับไตนุ่งนะครับ เยอะซะส่วนใหญ่ ก็ไม่มีเวลาได้คุยกับเขาสักเท่าไหร่ แต่ว่าเท่าที่คุยเมื่อวานนี้ก็ คุยฟังกันบางคำนี่ ก็ ศัพท์คำเดียวกันเลยนะครับ เมื่อวานนี้ผมคุยภาษาพูไทยกับน้อง ลูกชายเจ้าของโรงแรมเขาเขาก็ฟังผมออกเลยนะ นี่ครับรถที่มาเที่ยวรถส่วนใหญ่วันนี้นั้นแหล่งท่องเที่ยวต่างๆเต็มหมดแล้วครับ ออกจากตัวอำเภอแล้วนะครับ เลยเอาวิวให้ท่านได้ชมนะ วันที่สองกันยานี้ส่วนใหญ่นี่ครับ จะมาเฉลิมฉลองกันนะครับ พี่น้องที่นี่
Giảm tốc độ năm mươi ki lô mét trên giờ.
คงเต็มที่กับ การฉลอง สวยนะครับท่านผู้ชมในช่วงที่จะเข้าไปเกาบังนะครับ ช่วงอำเภอจุมแข็งเข้าตัว จังหวัดนะครับก็
Giảm tốc độ năm mươi ki lô mét trên giờ.
ถนน นั้นก็สวยงามตอนนี้ก็มีพี่น้องชาวเวียดนามนั้น พากันจอดมอเตอร์ไซค์ถ่ายรูปนะครับก็อันตรายอยู่นะ ครับอีกไม่กี่กิโลนะครับ สองถึงสาม กิโลเมตรก็จะเข้าไปในตัว นคร เกาบังนะครับหรือว่า แทงโฟเกาบัง ก็จะลองหาที่แลกเงินดูนะครับ เมื่อกี้เห็นชาวยุโรปนะครับก็ขับรถ สวนลงไปหลายคนอยู่น่าจะไปบักกันเพราะว่า จากที่นี้ไปทางแยกก็ประมาณ แปดถึงเก้า กิโลเมตรก็จะเลี้ยวซ้ายไปบักกันได้ครับก็ ก็คงจะไปนอนกันตามอุทยานแห่งชาติบาเบะซึ่งราคามันจะ ถูกด้วยนะครับที่นั่น อาหารการกินก็ถูกกว่าทางบันซกนะครับ แต่ว่าเที่ยวนี้นั้นผมไม่ได้ไม่ได้ไปครับ ช่วงนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ แต่ว่าผมนั้นต้องหาแลกเงินสำรอง เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวผมจะไป ร้านทองนะครับ ดูว่า เขาจะรับแลกไหม ก็ แลกไปเรียบร้อยนะครับ เงินดอลลาร์นั้นพอได้อยู่นะครับ ราคาแลกเปลี่ยนอยู่ที่ หนึ่งดอลลาร์ สองสองหมื่นสี่ แต่ว่าพอเป็นเงินไทยบาทแล้วโอ้เหลือหนึ่งบาทต่อหกร้อยนะครับในสนามบินนี้หกร้อยแปดสิบ ต่างเยอะเลยหายไป ถ้าแลกสัก สามพัน นี่ก็หายไป ประมาณสัก สี่ร้อย สี่ร้อยบาท สี่ร้อยเอ่อประมาณสี่ร้อยบาทครับ ก็ถือว่าถ้า ถ้ามาเวียดนามก็ควรที่จะใช้ เงิน สกุลดอลลาร์นะครับแต่ ไม่ค่อยเสียเปรียบเท่าไหร่ มาแลก ก็สะดวกดีครับขอให้มีดอลลาร์ ทางฝั่งโน้นน่าจะเป็นตลาดนะครับเมื่อกี้ผมผ่านมา เมื่อกี้ผมแลกเงินที่นี่ถ้าถ้าเป็นวันปกติคงแลกได้แต่ว่าเมื่อกี้ต้องไปแลกร้านทองนะครับผมว่าเป็นวันหยุดนะครับ ก็แลกไปสองร้อยดอลลาร์ ละทีนี้เดินทางต่อไปฮาซางได้แล้ว วันนี้นะครับดูพี่น้อง ชาวเวียดนามนะครับในจังหวัดเกาบังนะครับ มองมองดูดีๆเหมือนงานรับปริญญาแถวเมืองไทยครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นงานเฉลิมฉลองวันนี้นะครับทุกคนก็มีดอกมงดอกไม้แต่งตัวสวยๆมาถ่ายรูปกันก็ เป็นความน่ารักนะครับแต่ว่า ทาง ผมนะคงไม่ไม่ได้แวะนะครับเพราะเดี๋ยวจะหาที่ทานข้าวแล้วก็เดินทางต่อไปฮาซางนึง อีกสองร้อยกิโลเมตรนะครับก็ใช้เวลาน่าจะ น่าจะเกิน ห้าชั่วโมงนะครับเพราะว่า ด้วยข้อจำกัดทางด้านความเร็วนะครับก็ไม่ควรที่จะขับเกิน กำหนดนะครับ ก็จะไปแบบไปเรื่อยๆดีกว่าในทางไปฮาซางนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อนะครับท่านผู้ชมมีแต่เดินทาง ไม่เคย ได้ นั่งนานๆนั่งนานๆก็ ก็หลับไปซะก่อนนะครับ ด้วยการที่ ตัวของแอดมินเองนั้น ขับรถด้วยนะครับว่าเป็นไกด์ด้วยนะครับกับ นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวนะครับต้อง วี ไอ พี ครับ วี ไอ พี เลี้ยงไม่อั้นกินไม่อั้นนะครับ ถึงต้องวิ่งมาหาที่เบิกเงินนะครับ
Vào bùng binh và ra ở lối ra thứ nhất.
ตรงไปบักกันอีกร้อย สิบกว่ากิโลเมตรนะครับ แต่ว่าผมมันไปฮาซาง ที่ถามนี่เป็นเกินไตนะครับอันนี้ก็เป็น ปลาทอดนะครับส่วนอันนี้เป็น ห่าน ห่านหรือเปล่าห่านนะ งานนะ ห่านอะไรเป็นบุญนะครับไม่มีไม่มีเฝอ
Trên bún thôi không có phở.
พี่สาวคนนี้ปีปีสาวคนนี้แหละเป็นเป็น
Ở đấy, đang chờ suốt đi.
คนเกินไต
Đây.
คงกอมีจริงอ่ะ
Không có mì chính đâu.
อ่ะ
Không ăn mì chính.
Hôm nay bác này về đây ăn xong bác lại quay cái <laughs> quảng cáo mặt hàng hộ và quay <laughs> gia đình mình á. Từ sáng em chạy bốn năm vòng rồi.
À.
Trời ơi, chị đắt hàng thế. <laughs>
นะครับ หม้อแก
Sáng về mấy chục cân liền rồi, bây giờ lại gọi hàng mấy lần nữa.
ง่ายๆ นะครับ น่ากินนะ
Dạ, đây hai loại bún bác ạ. Bún này là bún uh, ăn hải sản đây. Còn bún này thì lại là bún đậu ở đây bác ạ. Sản rồi là bún đậu luôn.
เขาไม่ไม่ใส่ชูรสนะเขาบอก แต่
Chắc là nước bạn Trung Quốc à?
ข้อง
Ở đâu ạ?
ไทยแลนด์
Thái Lan hả?
เนี่ย
À đúng rồi.
เอ
Thái Lan với người Việt Nam là giống nhau.
Ờ, thế khi nào chị em mình
Nói nói tiếng Tày là biết ngay.
น้อยน้อยน้อยเตียงไต่ นี่นะครับ ผมสั่งบุ๋นที่เป็น เนื้อห่านนะครับ แล้วก็เป็น อันนี้เป็นน้ำส้มของเขานะครับ ก็มีหน่อไม้ดอง แล้วก็มีปีกล้วยดองนะครับ น่ากินมาก เสิร์ฟกับผักสดนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองกินดูแล้วเมื่อกี้ถามพี่สาวคนนี้ก็บอกว่า ถ้าคุณจะไป ฮาจางแล้วคุณต่อไป จังหวัด ลาวกายหรือไปซาปาก็ได้ครับแต่ว่าผมจะลองดูเส้นทางนี้ผมไม่ไม่คุ้นชินแต่ว่าอยากไป เริ่ม ออกจาก
Vào Bùng Vinh
เกา บังนะครับ
ra ở lối ra thứ tư.
ไปฮาจางนะครับ ครับทั้งหมดเป็นช่วงของการเดินทางนะครับ จากอำเภอจุงแข็งแล้วก็น้ำตกนะครับ เข้ามาที่ เกาบังนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมที่เข้ามาชมนะครับ มีข้อชี้แนะก็เขียนใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ด้านล่างของคลิปนะฮะแล้วก็ ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ทางช่องอยู่ดีกินแซ่บด้วยครับ สวัสดีครับ